วัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือ พริกหยวก แล้วก็หมูเด้ง เดี๋ยวแพรสิพาไปเฮ็ดอิหยัง ไปติดตามกันเลยจ้า เราต้องเอาเม็ดพริกออกก่อนจ้า นี่ เอาออกไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้ เมนูนี้เฮ็ดครั้งแรกอีกแล้วจ้า ครั้งแรกของฉัน เดี๋ยวสิลองเก็บเม็ดไปปลูกเบิ่งเด้อจ้า นี่จ้า แพรแกะเอาเม็ดมันออกเบิดแล้ว แกะเบิดซุอันแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวแพรสิพามายัดไส้กันเลย จะเอาหมูใส่เข้าไปในพริกเด้อจ้า บีบเข้าไปแน่นๆ นี่ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนเฮ็ดเสร็จแล้วเด้อจ้า นี่หน้าตาก็สิได้ประมาณนี้จ้า เดี๋ยวเราเอาไปย่างกันเลยจ้า เอาไปย่างจ้าทุกคนจ้า จ้า เดี๋ยวรอเวลาให้มันสุกเด้อจ้า ใกล้แล้วจ้า ใกล้แล้วจ้า
อะไรนะ
เราจะทาซอสหม่าล่าจ้า อันนี้คือน้ำซอสเฮาจ้า น่ากินมากหรือเปล่านะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคน
มีอะไรนำเสนอ
เมนูปิ้งย่าง ย่างเกรียมนิดนึงนะคะ
อะไรนะแม่ อันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
เพิ่นเอิ้นพริกหยวกหรือพริกหวาน แพรก็บ่รู้เด้อจ้า ทาซอสพริกหม่าล่า มากินกัน
เลย อ้าว ลองแล้วนะ ยั่วๆ เลย กินกันเลยครับ
ค่ะ พริกหวานจ้ะ ถ้าซอสบ่พอก็จิ้มไปเลย จิ้มเป็นน้ำจิ้มไปเลย ยัดไส้หมูเด้ง เซตแบบฮ้อนๆ เลยจ้ะ อร่อยไหม
อร่อย
กินกับข้าวพอดีจ้ะ เพราะว่าซอสอันนี้มันเข้มข้น
มันเผ็ดแล้วหมูมันเด้งดีอะ
ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า แซ่บ ยัดไส้หมูเด้ง เดี๋ยวขอตักข้าวก่อนเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า
กินกับข้าวครับ
ว่ามันเข้มข้น อร่อย นี่เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกจ้ะ ซอสหม่าล่าร้านนี้มันจะออกหวานๆ นิดนึงจ้ะ เนาะ แล้วก็บ่เผ็ดปานใด หอมๆ
ละมุนมาก
ถ้ามันมีหมูเด้งมันก็อร่อยไปอีก ย่างเตาถ่านจ้ะ มันก็เลยได้แบบเกรียมๆ นิดนึง เผ็ดแล้วเหรอ
เผ็ดแล้ว
โอเคจ้า อย่าลืมลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เมนูนี่แซ่บผ่าน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนพร้อมเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย